มีหนังสือเต็มเลยอ่ะฉันว่าน่าจะเล่มนี้แหละ ว้าวนี่มันเงินจริงๆเหรอเนี่ยขอบคุณนะความโชคดีผมรู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณต้องอยู่ข้างผมแต่เงินไม่ได้จะหามาได้ง่ายๆหรอกนะหนุ่มไม่ค่อยมีเงินอย่างเจดก็เลยต้องพยายามอย่างหนักเลยล่ะฮ่าฮ่านายอยากได้แบงค์ร้อยใบนั้นเหรอแน่จริงก็มาเอาให้ได้สิ ว้าวดูสาวสวยคนนั้นสิ เธอสวยมากเลยอะสวัสดีจ้าหนุ่มๆฉันว่าฉันไปขอเธอเดทดีกว่าฉันเกือบจะหยิบได้แล้วอะออกไปให้พ้นทางฉันเลยนะฉันต้องไปพิชิตใจสาวสวยคนนั้นก่อนแล้ว ว้าวนี่มันเงินเหรอคุณเบลลี่ครับฉันต้องทำมันตกแน่เลยขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเจดอะไรกันน่ะจริงปะเนี่ยคุณไปกินมื้อค่ำกับผมไหมครับแน่นอนสิได้เลย ให้ผมรวยก่อนเหอะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้เขาดูเอง แล้วถ้าผมลองผสมสองอย่างนี้เข้าด้วยกันล่ะ หนุ่มไม่ค่อยมีเงินอย่างเจดพยายามหาสูตรที่จะทำให้มันสำเร็จให้ได้งั้นผสมนี่เข้าไปด้วยดีกว่า ไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ ก็ได้งั้นลองสูตรใหม่ดีกว่า น่าจะ work นะ ไหนมาดูกันสิ โอ้ควันเต็มเลยอ่ะ สงสัยจะได้ผล เจ้านี่มันก็นิ่มดีนะ แต่มันคงใช้อะไรไม่ได้หรอก งั้นลองอีกทีก็ได้ โอ้อันนี้ดีขึ้นเยอะเลย ว่าแต่ฉันจะเอาไปทำอะไรอ่ะ วันนี้มันไม่ใช่วันของฉันเลย โอ้ใครทำแบบนี้เนี่ย โอ้นี่มันอะไรกันนะเสียงดูน่าฟังมากเลยอ่ะอ่าฮ่าของธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นสิ่งที่โด่งดังได้ชั่วข้ามคืนถ้าคุณรู้จักวิธีการนำเสนอมันน่ะนั่นมันของฉันนี่นางั้นต้องลองผสมอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้ว แบบนี้ไงล่ะ ว้าว นี่มันทองคำแท้นี่นา ไหนมาลองหน่อยสิ
Wow! Okay.
อ่าในนี้มันร้อนจังเลยอ่ะถึงเวลาตื่นนอนแล้วล่ะ อ่า อรุณสวัสดิ์ครับคุณหว่องกาแฟของคุณมาแล้วครับดื่มได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับอ่างั้นเรามากำจัดกลิ่นปากของคุณกันดีกว่าถึงเวลาแปรงฟันตอนเช้าแล้วครับ ยิ้มหน่อย น้ำหอมแบบนี้จะช่วยให้คุณหอมขึ้นนะ แล้วก็อย่าไปเรียนสายนะครับ ใช่ฉันพร้อมจะไปแล้วล่ะคุณจะไปด้วยสเก็ตบอร์ดแบบนั้นเหรอครับคุณต้องใช้ยานพาหนะที่เหมาะกับฐานะของคุณนะครับตอนนี้คุณรวยแล้วนะ ใช่จริงด้วยฉันรวยแล้วนี่นะ ว้าวฉันว่าฉันต้องเลือกอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ใช้รถ sport car แบบนี้ดีไหมนะไม่เอาวันนี้ นี่ไงสิ่งที่ฉันต้องการเครื่องบินส่วนตัวโอ้คราวหน้าต้องเลือกให้ระวังระวังหน่อยแล้วล่ะ วันนี้มันสวยงามสุดๆเลยนะ พระอาทิตย์ก็ดูแจ่มใสดีด้วย อย่าขยับเลยนะพ่อหนุ่มสุดร่ำรวย นายต้องการอะไรจากฉันน่ะ นี่ฉันโดนลักพาตัวแล้วจริงๆเหรอเนี่ย เจ๋งไปเลยเหมือนในหนังเลยอะ ทำไมนายดู happy จังเลยอะนายต้องกลัวฉันสิ ฉันเพิ่งลักพาตัวนายมาเองนะ เอ้า นายก็มาเหมือนกันเหรอ แล้วคนนี้เป็นใครอะเขามาที่นี่ได้ไงนะ ผมเหรอ ผมคือแอนโทนีเมเยอร์ คนรับใช้ที่เก่งที่สุดในเมืองนี้ครับ โอเค งั้นตอนนี้ฉันจะถามคำถามนายแล้วนะ จริงเหรอ ว้าว เขาเจ๋งดีนะ ว่าไหม นี่นายโฟกัสหน่อยสิ ฉันจริงจังอยู่นะ โทษทีนะครับ คุณช่วยขยับโคมไฟไปทางซ้ายหน่อยได้ไหมผิวแทนของผมจะได้ดูดี นี่นายล้อฉันเล่นปะเนี่ย นายทำพังหมดเลยอะ ไม่ต้องห่วงนะพี่ชาย ไว้ค่อยลองคราวหน้าก็ได้มั้ง ไม่เอาแล้วล่ะ นี่มันสนุกจังเลยนะ อ่านี่เขาทำตัวเป็นเด็กเสมอเลย เอ้า หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร งั้นทำอย่างอื่นก็ได้ ผมบินไปเที่ยวที่นี่หน่อยดีกว่า บ๊ายบาย คุณเมเยอร์ ใช่ครับ โชคดีนะครับ เขาขี้ลืมเสมอเลยนะ ผมไม่เคยเข้าป่าแบบนี้มาก่อนเลยอะเออ นี่มันงูนี่นะ เยี่ยมมากเลยครับ ผมบอกแล้วว่าการไปเที่ยวในป่าเนี่ยไม่ใช่ไอเดียที่ดี ผมคันไม่หยุดเลยอะ งั้นลองอีกรอบก็ได้ คราวนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ สำหรับหนุ่มสุดร่ำรวยอย่างเจค เขาสามารถไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ ผมไม่คิดเลยว่านอร์ทโพลมันจะหนาวขนาดนี้ ขาผมกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเนี่ย เร็วเข้า เร็วกว่านี้อีก เราต้องชนะรอบนี้แน่นอน ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ใช่ ฉันชนะแล้ว ยินดีด้วยนะครับ เออ นายทำให้ฉันกลัวตลอดเลยอะใจเย็นก่อนครับ คุณเวอร์เกินไปปะเนี่ย ส่งจอยเกมมาให้ผมเลยนะครับ นี่มันเกมเด็กเล่นเท่านั้นแหละ คุณต้องไปเล่นกีฬาสักหน่อย กอล์ฟนี่แหละคืองานอดิเรกของหนุ่มสุดร่ำรวย ลองเล่นดูสิครับ แล้วผมต้องจับยังไงอะแบบนี้เหรอครับ ผมต้องสอนคุณทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย นี่คือลูกกอล์ฟนะครับ คุณต้องตีมันให้โดน ผมทำถูกไหมครับ ใช่แบบนั้นแหละครับ เดี๋ยวจะตีให้โดนเต็มๆเลย เออ ระวังหน่อยสิครับ ขอโทษทีนะ ผมไม่ได้ตั้งใจ จับไม้ให้แน่นๆนะ แล้วลองอีกทีสิครับ เดี๋ยวจะทำให้เต็มที่เลยนะ ต้องมองลูกไว้ให้ดีๆ ดูเหมือนว่ากีฬาสำหรับหนุ่มสุดร่ำรวยแบบนี้จะไม่เหมาะกับเจสเลยล่ะ เออ ผมว่าหมดหวังแล้วล่ะ เอาจอยเกมของคุณคืนไปเลย หนุ่มสุดร่ำรวยอย่างเจสเขามีเงินเยอะมากเลย จนไม่รู้จะเอามันไปไว้ที่ไหนเลยล่ะ ผมทำเครื่องบินกระดาษได้ด้วยนะ ทำไมในนี้มันรกจังเลยอ่ะเออผมไม่ชินกับคุณเลยนะเนี่ยคุณหว่องครับหนุ่มสุดร่ำรวยเขาไม่เก็บเงินกันแบบนี้หรอกนะครับคุณต้องเก็บมันไว้อย่างดีเลยนะ คุณพูดถูกตอนนี้ผมไม่ค่อยมีเงินผมเอามันไปแอบไว้ใต้ที่นอนด้วยละมันเป็นที่ที่ดีมากเลยนะผมรู้แล้วว่าจะต้องทำไงเดี๋ยวผมช่วยจัดการเองนะครับ ผมมีเงินเต็มเลยอะ ผมหมายถึงให้คุณเอาไปใส่ตู้เซฟนะครับ คุณเข้าใจไหมครับคุณหว่องอ๋อผมเข้าใจแล้วล่ะนี่เป็นอันสุดท้ายแล้วตอนนี้เงินของผมก็ปลอดภัยแล้วล่ะบอกแล้วว่าตรงนี้แหละดีสุดๆเลย ผมรอจะไปเดทไม่ไหวแล้วล่ะไม่ได้นะผมปล่อยให้คุณไปแบบนี้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมเลือกชุดให้คุณเองนะครับงั้นมาดูกันหน่อยสิมีชุดเต็มไปหมดเลยอะ หนุ่มสุดร่ำรวยอย่างเจดควรจะดูเป็นสุภาพบุรุษในเดทแรกของเขางั้นลองสีนี้ดีกว่าผมว่าชุดนี้คงไม่ดีหรอกมั้งงั้นลองใส่สูทสิ คุณแน่ใจเหรอใช่คุณดูดีมากเลยเลยครับ เดี๋ยวผมช่วยคุณผูกเนคไทเองนะช่วยด้วยผมหายใจไม่ออกอ่ะโอ้นี่มันแน่นมากเลยนะเนี่ย นี่ของคุณครับขอบคุณนะจ๊ะผมทนไม่ไหวแล้วล่ะอาหารสำหรับมื้อค่ำมาแล้วครับคุณอีกแล้วเหรอเนี่ยมันดูน่ากินมากเลยนะคะรับอะไรอีกไหมครับงั้นเดี๋ยวขอของหวานด้วยนะคะได้เลยครับ สูทนี่มันใส่ไม่สบายเอาซะเลยอ่ะ ถ้าคุณรู้ว่าผมรักคุณมากแค่ไหน โชว์นี้ดีมากเลยอะ เพลงนี้ของคุณครับคาย่า คุณเต้นเก่งมากเลยอะไม่เคยมีใครเต้นให้ฉันแบบนี้ในเดทแรกมาก่อนเลยจริงปะเนี่ยแล้วผมล่ะครับคุณทำให้ผมอกหักงั้นเรามาสนุกกันดีกว่า ผมไปหาขนมกินหน่อยดีกว่าไม่ควรมีเศษอาหารอยู่บนโซฟานะเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าคุกกี้และชาแบบนี้แล้วล่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้คุณกินได้แล้วครับนี่มันมากเกินไปปะเนี่ยคุกกี้รสชาติอย่างกับสบู่เลยอะผมดีใจจังเลยที่คุณมาที่นี่ดูอบอุ่นมากเลยค่ะก็เพราะว่าฉันทำความสะอาดอยู่นี่ไง ก่อนที่คุณจะมาเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยครับผมเลือกหนังเรื่องนี้นานมากเลยนะคุณน่ารักจังเลย คุณกลัวไหมครับไม่ค่ะฉันโอเค คุณสวยมากเลยเลยครับหยุดเลยนะผมต้องทำความสะอาดก่อน นายไปทำความสะอาดตัวเองเลยไปเดทของผมพังหมดแล้ว คู่รักคู่นี้เขาจะไปไหนกันนะ เจ๋งมากเลยค่ะงั้นเราไปกันเลยนะ ผมนี่แหละพรางตัวเก่งสุดๆเลย ที่รักคะดูสิคุณอยากไปดูเขาหน่อยไหมครับไปสิคะ ช่วยบริจาคให้ผมด้วยนะครับ งั้นเราช่วยบริจาคให้เขากันนะคะ เอาไปหมดเลยครับ คุณใจดีสุดๆเลยอะ โอ้ไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยสวัสดีครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้ผมเป็นคนรับใช้ของคุณแล้ว เอานี่ไปเลยนะ เขาให้เงินไปหมดเลยเหรอนะบ๊ายบาย พวกเราต้องคิดถึงคุณแน่เลย คุณเจ๋งมากเลยนะคะทาย่าที่รักของผม ตอนนี้แฟนของคุณไม่ค่อยมีเงินแล้วล่ะครับ มากับผมดีกว่า ผมดูแลคุณได้ดีกว่าเยอะ อย่าไปนะครับ คุณคิดว่าฉันจะชอบแบบนี้เหรอ เงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างหรอกนะ ไม่นะ อย่าทำแบบนี้กับผมนะ ทำไมอะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน